สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้กฎหมาย DIY จะสอนเพื่อนๆทำคำร้อง ขอขยายระยะเวลาคำแก้อุทธรณ์นะคะ คำแก้อุทธรณ์มาได้อย่างไรนะคะ อย่างที่แอดมินได้อธิบายไป เบื้องต้นแล้วนะคะสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ย เมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดตัดสินคดีแล้วนะคะ หากโจทก์ชนะนะคะก็จบเนาะแต่ถ้าโจทก์เนี่ยชนะบางส่วนหรือแพ้โจทก์จะอุทธรณ์ถูกไหมคะ หากจำเลยชนะพอใจก็จบนะคะ หากจำเลยชนะบางส่วนหรือจำเลยแพ้คดีจำเลยก็จะอุทธรณ์ใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อโจทก์อุทธรณ์แล้วนะคะจำเลยก็ต้องแก้อุทธรณ์ หากจำเลยอุทธรณ์โจทก์ก็ต้องแก้อุทธรณ์เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ แอดมินนะคะจะสอนเพื่อนๆ ทำคำร้องขอขยายระยะเวลาคำแก้อุทธรณ์ของทั้งโจทก์และจำเลยนะคะ สมมตินะคะทำไมถึงจะต้องมีการอุทธรณ์คำพิพากษา เมื่อศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินนะคะในคดีแพ่ง สมมตินะคะว่าฟ้องเรื่องละเมิดนะคะ เราเรียกค่าเสียหายไป1ล้านบาทแต่ศาลพิพากษาให้ชนะคดี 200,000 บาทนะคะ โจทก์เห็นว่าน้อยไป เพราะฉะนั้นโจทก์จึงอุทธรณ์นะคะ อันนี้นะคะ ส่วนคดีอาญานะคะ หากศาลพิพากษานะคะจำคุกนะคะ ใดๆก็ตามในเรื่องของคดีเมาแล้วขับนะคะ อาจจะกักขังแทน ที่จะชำระค่าปรับนะคะ 7 วันนะคะ หรือในข้อหา ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ ศาลจำคุก 1 ปีนะคะ ไม่รอการลงโทษ หรือคดีอาวุธปืนนะคะศาลจำคุก 3 ปี ไม่รอการลงโทษเช่นกันนะคะ เรื่องนี้ จำเลยก็ต้องอุทธรณ์คำพิพากษานะคะ หลังจากนั้นโจทก์ก็ต้องแก้อุทธรณ์เช่นกันนะคะ คลิปนี้แอดมินจะพูดถึงภาพรวมนะคะ ในการขอขยายระยะเวลา อุทธรณ์และ ขอขยายระยะเวลาคำแก้อุทธรณ์และแก้ฎีกาของโจทก์และจำเลยนะคะ มาดูแบบฟอร์มกันเลยค่ะ แบบฟอร์มคำร้องขอขยายระยะเวลาคำแก้อุทธรณ์นะคะ ของโจทก์นะคะ อันนี้ก็บอกว่าครั้งที่1ไปนะคะ เพื่อนๆใส่เลขคดีดำเลขคดีแดงนะคะ ใส่ชื่อศาลใส่วันเดือนปี ใส่ความนะคะ แพ่งหรืออาญาก็ตามนะคะ ใส่ชื่อคู่ความนะคะ คือโจทก์จำเลยนะคะ แล้วก็ข้าพเจ้าก็คือโจทก์นะคะ ใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ ใส่ เชื้อชาติสัญชาติอาชีพนะคะ วันที่เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ บ้านที่อยู่เลขที่อะไรนะคะ เบอร์โทรศัพท์ใส่ไปนะคะ แล้วก็ในคำร้องนะคะ ใช้แบบฟอร์ม คำร้องแบบ 7 นะคะ แบบคำร้องทั่วไป ทุกท่านน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ ข้อที่1นะคะเราก็บรรยายไปว่าคดีนี้ศาลมีคำพิพากษาวันที่เท่าไหร่นะคะ และโจทก์ได้รับสำเนาอุทธรณ์ของจำเลยโดยวิธี ปิดหมายนะคะเมื่อวันที่เท่าไหร่ และ จะครบกำหนด นะคะระยะเวลายื่นคำแก้อุทธรณ์นะคะก็คือ1เดือนนับจากวันที่ได้รับการปิดหมายนะคะ วันที่ สมมตินะคะว่าปิดหมาย รับสำเนาอุทธรณ์เนี่ยวันที่1พฤศจิกายน66นะคะ ครบกำหนดยื่นคำแก้ก็ต้องเป็น1ธันวาคม66เช่นกันนะคะเราก็บรรยายไปว่าโจทก์เพิ่งได้รับสำเนาอุทธรณ์และกำลังเรียบเรียงข้อเท็จจริงนะคะหรือเราอาจจะบอกว่า โจทก์เองเนี่ยเพิ่งจะได้รับแต่งตั้งทนายความ นะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้เขียนอุทธรณ์เพราะฉะนั้น กำลังเรียบเรียงข้อเท็จจริงแล้วก็กำหนดประเด็นข้อพิพาทอะไรก็ตามนะคะซึ่งต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ย่อหน้าด้วยเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าวโจทก์ขอขยายระยะเวลา ยื่นคำแก้อุทธรณ์ นะคะออกไป1เดือนจนถึงวันที่เท่าไหร่นะคะก็ว่าไปขอศาลได้โปรดอนุญาตนะคะคนมีคนแล้วเราจะโปรดนะลงชื่อ โจทก์นะคะแล้วก็ข้าพเจ้านายกสมมตินะคะโจทก์เป็นผู้เรียงพิมพ์นะคะลงชื่อโจทก์ผู้เรียงพิมพ์ ขออนุญาตทวนนิดนึงนะคะเราต้องลงชื่ออยู่3ที่นะคะก็คือลงชื่อตรงนี้นะคะ ลงชื่อตรงนี้ ที่2นะคะแล้วก็ลงชื่อตรงนี้เป็นจุดที่3นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูคำร้องขอ ขยายระยะเวลาคำแก้อุทธรณ์ ของจำเลยบ้างนะคะจากที่อธิบายไปเมื่อตารางเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ใส่ เลขคดีเหมือนเดิมนะคะใส่ชื่อศาลวันเดือนปีความอะไรนะคะชื่อคู่ความโจทก์จำเลย ข้าพเจ้าชื่อจำเลยนะคะใส่เลข13หลัก นี่ก็กรอกรายละเอียดไปนะคะเหมือนเดิมเลย คดีนี้ศาลมีคำพิพากษาเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะและก็จำเลยได้รับสำเนาอุทธรณ์ด้วยวันที่เท่าไหร่นะคะและจะครบกำหนดยื่นคำแก้อุทธรณ์ในวันที่เท่าไหร่ นะคะ และจำเลยเนี่ยเพิ่งได้รับสำเนาอุทธรณ์และกำลังเรียกร้องข้อเท็จจริงหรือจะบอกว่าจำเลยเนี่ยเพิ่งได้รับแต่งตั้งทนายความให้เขียนอุทธรณ์เนาะเพราะฉะนั้น จึงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะย่อหน้าด้วยเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าวขออนุญาตขยายระยะเวลาคำแก้อุทธรณ์ออกไป1เดือนจนถึงวันที่ เท่าไหร่นะคะ ขอศาลได้โปรดอนุญาต นะคะนี่เป็นตัวอย่างนะคะคนคนนั้นจะโปรดนะคะแล้วก็ลงชื่อจำเลยข้าพเจ้านายจุดๆนะคะจำเลยเป็นผู้เรียงพิมพ์ลงชื่อจำเลยผู้เรียงพิมพ์นะคะ ขออนุญาตทบทวนนะคะ ลงชื่ออยู่ 3 ที่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือช่องนี้นะคะ เบอร์ 1 ช่องนี้เบอร์ 2 นะคะ แล้วก็ช่องนี้เป็นเบอร์ 3 นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอให้เพื่อนๆปริ้นเอกสารเป็นด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็คือเอกสารนี้จะเป็นเอกสาร แผ่นเดียวนะคะปริ้นด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ยื่นต่อศาล และต้องยื่นก่อนวันที่จะครบกำหนดระยะเวลา คำแก้อุทธรณ์นะคะ ก็อย่างที่ เรียนไปนะคะว่าสมมติว่าปิดหมายวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ใช่ไหมคะ เราต้องยื่น คำแก้อุทธรณ์ในวันที่ 1 ธันวาคม 66 เพราะฉะนั้นเรายื่นไม่ทันแล้วนะคะ เราก็จะขอขยายนะคะ จากวันที่ 1 ธันวาคม 66 เนี่ยเป็น วันที่ 1 มกราคม 67 อย่างนี้นะคะ เราก็ระบุไปเลย ซึ่งศาลก็จะสั่งนะคะว่าอนุญาตให้ขยายถึงที่เท่าไหร่ เราก็จะต้องมาติดตามคำสั่งศาลด้วยนะคะ ว่าศาลเนี่ยอนุญาตให้ขยายระยะเวลาถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ อนุญาตตามขอหรือว่าอนุญาตถึงวันที่เท่าไหร่ก็ต้องมาตามคำสั่งศาลด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการยื่นคำแก้อุทธรณ์ของเพื่อนๆทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ